การทำงาน และเราขอเน้นย้ำกับพี่น้อง ว่าพรรคก้าวไกล เราไม่เป็นหนี้บุญคุณต่อใคร เราไม่ได้เป็นหนี้บุญคุณต่อกลุ่มทุนพลังงาน
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับรังสิมันต์โรมและชุติมาชุมขุนนะคะ
เราเป็นหนี้บุญคุณแค่กับพี่น้องประชาชนผู้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งเลือกพรรคก้าวไกลเข้าไปเท่านั้น อันที่สามที่เป็นนโยบายสำคัญ พรรคก้าวไกล เรามีนโยบายและจุดยืนในการที่จะปิดสวิตช์3 ป 8-9 ปีที่ผ่านมา เราเห็นแล้วว่าประเทศไทยของเรานั้นเป็นอย่างไรผ่านการบริหารงาน3 ปที่ผ่านมา เราไม่สามารถแก้วิกฤตอะไรได้เลย เจอโควิดเข้าไปก็แย่ เจอพลังงานเข้าไปไฟฟ้าก็แย่ ข้าวของราคาแพง ขณะเดียวกันตรงกันข้ามยาบ้ากับราคาถูก พรรคก้าวไกลเราเรียนรู้แล้วว่า3 ปนี้ สิ่งที่ดีที่สุดในการดำเนินการกับเขาคืออย่าให้เขาบริหารงานอีกเลยครับพี่น้องครับ พอกันทีกับ3 ป พรรคก้าวไกลเราจึงยืนยัน ว่าต่อไปนี้ปิดสวิตช์3 ปเดินหน้าประเทศไทยกันใหม่ให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีให้ชุติมาเป็นสสเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนชาวชุมพร ผมมั่นใจ ว่าเรื่องใดๆปัญหาใดๆของประเทศนี้เราสามารถแก้ไขกันได้ แล้วรัฐบาลแบบพรรคก้าวไกล เราเป็นรัฐบาลที่พร้อมรับฟัง เราเป็นรัฐบาลที่พร้อมเคารพคนเห็นต่าง ใครก็ตามที่เห็นต่างกับเราเราไม่มีการดำเนินคดีเอาใครไปขัง
ช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ
สิ่งที่เราจะทำหัวใจของเราคือการแก้ปัญหา
เมืองชุมพรยังไม่มีกำหนดการนะคะคุณแอมวรางคณานะคะ
เพื่อให้พี่น้องมีชีวิตความเป็นอยู่มีปากท้องที่ดีเท่านั้นเอง
คุณกระปิ๋วนะคะเมื่อไม่กี่วันก่อนนะคะคุณไอติมพาริสนะคะเพิ่งได้มาท่าแซะนะคะ
ดังนั้นครับพี่น้อง 14 พฤษภาคมนี้ ให้โอกาสเรา
ขอบคุณนะคะ คุณวราวุฒินะคะคุณเอ็มนะคะคุณธิดารัตน์นะคะ
พี่น้องรู้อยู่แล้ว ว่าการเลือกตั้งที่ชุมพร
คุณสุ
เลือกตั้งแบบไหนเลือกตั้งใครในอดีตผลลัพธ์เป็นอย่างไงพี่น้องรู้อยู่แล้ว
รเดชนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณคุณกระปิ๋วนะคะ ขอบคุณคุณธราดลนะคะ ขอบคุณคุณเจ้าแดงนี่แหละนะคะขอบคุณคุณ
เลือกตั้งครั้งนี้ถ้าพี่น้องจะเลือกคนเดิมจะเลือกพรรคการเมืองที่เคยเลือก
ปริชาตินะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
พี่น้องรู้อยู่แล้วว่าผลลัพธ์มันจะออกมายังไง
ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ
แต่ขอโอกาสสักครั้งได้ไหม ขอโอกาสให้กับชุติมาสักครั้งได้ไหม
ในเมืองชุมพรยังไม่มีแผนที่จะเข้ามาในเมืองชุมพรนะคะคุณธาราดลค่ะ
ให้เรามาลองกันดู ให้โอกาสคนใหม่ให้โอกาสพรรคใหม่ แล้วผมเชื่อว่าอนาคตใหม่ของพี่น้องชาวพะโต๊ะของพี่น้องชาวชุมพรมันจะเกิดขึ้นได้จริง แล้วถ้าพี่น้องเลือกชุติมาไปแล้วผลลัพธ์มันไม่ดีอย่างที่คุยอย่างที่นำเสนอกับพี่น้อง รอบหน้าพี่น้องไม่ต้องเลือกครับ เราขอแค่โอกาสครั้งเดียวในการที่จะพิสูจน์ตัวเอง ถ้าเราทำไม่ได้รอบหน้าพี่น้องไม่ต้องเลือก ดังนั้นครับ จากเวทีเมื่อวานที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์ ไปปราศัยที่สะพานหินภูเก็ต มีคนไปร่วมไม่น้อยกว่า 5,000 คน บางคนบอกว่าอาจจะมากกว่านั้น วันนี้
ขอบคุณนะคะคุณ
กระแสของพรรคก้าวไกล
ธิดารัตน์นะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ในภาคใต้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป วันนี้ภาคใต้ผมเชื่อว่าเปลี่ยนไปแล้ว
ขอบคุณคุณน้าแนนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ
ดังนั้นครับพี่น้องชาวชุมพรพี่น้องชาวพะโต๊ะที่รักทั้งหลายครับ ให้โอกาสพวกเราเถอะครับ ลองเลือกคนใหม่ ลองเลือกพรรคใหม่ ลองเลือกอนาคตใหม่ แล้วเราจะได้ประเทศไทยที่มีอนาคตใหม่อย่างแท้จริง ดังนั้น 14 พฤษภาคมนี้ เลือกบัตรสีม่วงเบอร์ 5 ชุติมา เลือกให้ถล่มทลาย ให้ชุมพรมี
ขอบคุณนะคะคุณแอมนะคะ
ส ส คนใหม่ ให้ชุมพรมีสสพรรคการเมืองใหม่
สนใจอยากการเมืองขอบคุณค่ะ
เพื่อให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม
เกาหลีตำบลอะไรคะคุณนภกิจ
เลือก บัตรสีเขียว เลือกเบอร์
ขอบคุณค่ะคุณเกตรัสเซียนะคะ
31 เลือกพิธา
ขอบคุณนะคะ
ไปเป็นนายกรัฐมนตรี
ช่
เลือกผมรังสิมันต์โรม
วย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เข้าไปจัดกันกับบรรดานายทุนสีดำสีเทาทั้งหลายที่เอาเปรียบประชาชน เพื่อให้ประเทศไทยของเรามีความเท่าเทียม
หลังสวนนะคะวันนี้มีคุณรังสิมันต์โรมนะคะคุณแจมด้วยแหละ
เพื่อให้ประเทศไทยของเรา มีการเมืองดีมีปากท้องดีและมีอนาคตฝากก้าวไกล2ใบประเทศไทยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับพี่น้องครับขอบคุณครับ
พบกันที่หลังสวนวันนี้นะคะตลาดปากน้ำหลังสวนนะคะทุกคนนะคะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปทักทายกันอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะไปอีกที่หนึ่งคือที่ไหนนะครับ หลังสวนนะครับ โอเคชุพูดไปแล้วเนาะ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่นะคะแล้วก็มี FC นะคะมารอถ่ายรูปนะคะชุติมาแล้วก็คุณรังสิมันต์โรมนะคะ
ฝากชุด้วยนะครับ ชุเข้ามาด้วยกัน โอเค ครับ
ทำไมภาพมันเบลอหรือเปล่าคะ
ด้วยกันนะครับ
ทุกคนเห็นภาพเบลอไหมคะภาพมันเบลอไหม หนูว่าไม่ต้อง
ฝากก้าวไกลทั้งสองใบ
มี FC มารอถ่ายรูปนะคะ
นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
กาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมนะคะ ในเมืองชุมพรไม่ได้มานะคะคุณโรมอีก ประเทศนะคะขอถ้าอ่านผิดขออนุญาตขออภัยด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับคุณป้า ตรงนี้นะ
สวัสดีพี่น้องประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดนะคะเสียงที่ท่านได้ยินอยู่ในขณะนี้คือเสียงจากพรรคก้าวไกลนะคะขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องนะคะฉายเสียงสักครู่หนึ่งนะคะที่ตลาด
ตอนเย็นจะเป็น
พระโต๊ะแห่งนี้นะคะวันนี้ชุติมาชุมคุณนะคะเบอร์
หลังสวนนะคะคุณก็แจงนี่แหละนะคะจะเป็นหลังสวนนะคะ
5 มาพร้อมกับบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลรังสิมันต์โรมนะคะผู้อภิปรายไม่ไว้วางใจทุนจีนสีเทาตัวช้างทุนจีนสีเทาที่ลอกเอาคนไทยไปทำงานทุนจีนสีเทาที่ลอกที่มาจับจองพื้นที่ในเมืองไทยแย่งงานคนวันนี้รังสิมันต์โรมมาหาพ่อแม่พี่น้องถึงอำเภอพะโต๊ะนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามีไม้กำหนดการลายจุดลายนี้แต่มาฝากว่า14 พฤษภาคมนี้นะคะเป็นวันที่อำนาจสูงสุดรับคืนสู่พี่น้องประชาชนอีกครั้งนะคะ
คุณพิธายังไม่มี plan มาชุมพรนะคะถ้าหากมี plan เราจะแจ้งให้ทราบทางในเพจจังหวัดนะคะพรรคก้าวไกลชุมพรนะคะขอให้
ขอให้พี่น้องจ่ายปลายปากกาของท่านข้าวหูห้า ที่ค่าเผด็จการนะคะแต่ปีที่ผ่านมากับระบอบประยุทธ์เราทนมาพอแล้วค่ะประเทศถอยหลังมาพอแล้วค่ะ
ทุกคนกดไลค์กดแชร์เพจพรรคก้าวไกลจังหวัดชุมพรไว้นะคะ
วันนี้ ข้อโอกาสพรรคก้าวไกลทั้งสองใบข้อสองสองใบเบอร์5และเบอร์31นะคะวันนี้รังสิมันต์โรมนะคะ
นะฝากดูหน่อยเร็วหนูไลฟ์สดฝากดู
โทรศัพท์พรรคก้าวไกลและบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลผู้อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีรวมมาแล้วนะคะวันนี้มาเยือนพี่น้องประชาชนตลาดพะโต๊ะนะคะ พรรคก้าวไกลนะคะมีความตั้งใจอย่างยิ่งนะคะที่จะปิดสวิตช์สว นำพาประเทศเดินหน้านะคะแต่ปีที่ผ่านมากับระบอบประยุทธ์พี่น้องรู้ที่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเราทำงานหนักกว่าเดิมมากกว่าเดิมแต่เงินได้น้อยกว่าเดิมวันนี้เราพารังสิมันต์โรมนะคะมาหาพ่อแม่พี่น้องถึงทีนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องให้โอกาสพรรคก้าวไกลนะคะพรรคอื่นเคยเป็นรัฐบาลมาหมดแล้วนะคะมีแต่พรรคก้าวไกลนะคะไม่เคยเป็นรัฐบาลไม่เคยบริหารราชไม่เคยบริหารมาก่อนแต่ตลอด4 ปีที่ผ่านมาเราได้พิสูจน์แล้วค่ะในสภาว่าเราได้ทำหน้าที่ฝ่ายค้านตรวจสอบงบประมาณแผ่นดินกว่า 3.3 ล้านล้านบาทให้กับพ่อแม่พี่น้อง
เยอะๆนะครับ
เปิดเผยงบประมาณกองทัพเปิดเผยงบประมาณหน่วยงานราชการทั้งหลายนะคะ
บอก เยอะๆนะ ครับใช่ ครับ ฝากบอกต่อด้วยนะ
วันนี้รังสิมันต์โรมมาหาพ่อแม่พี่น้องประชาชน
เบอร์ 5 นะลองเปลี่ยนดูนะ
เลือกตั้งครั้งนี้
ลองเปลี่ยนดูนะครับ
พ่อแม่พี่น้องไม่เสียอะไรเลยค่ะ
อะไรนะ
ลองแจกมาตัวนี้ดูสักครั้งนะคะลองขอโอกาสกาเบอร์ก้าวไกลดูสักครั้งนะคะให้เราได้เป็นรัฐบาลครั้งหน้าถ้าเราไม่ซื่อสัตย์ซื่อตรงไม่ยืนยัดต่อพี่น้องประชาชน
ฝากด้วยนะคุณป้า มัน ผิดกฎหมายครับคุณป้า ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยนะ
ครั้งต่อไปไม่มาให้เห็นหน้าครั้งต่อไปไม่ต้องเลือกค่ะแต่พ่อแม่พี่น้องเคยเลือก
เบอร์5 นะครับ ฝากด้วยนะสวัสดีครับ สวัสดีครับฝากด้วยนะเบอร์5ชุติมานะ ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะชุติมาเบอร์5นะครับฝากโมฝากชุติมาเบอร์5ด้วยนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับฝากเบอร์5ด้วยนะชุติมาเบอร์5นะ ชุติมาเบอร์5นะฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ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 ฝากด้วยนะครับพี่ชายเบอร์5นะเบอร์5นะ สวัสดีครับสวัสดีครับเบอร์5ก้าวไกลนะเบอร์5ก้าวไกลนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ไม่ต้องเธอชัดไปเลยอะ
สวัสดีครับเบอร์5ก้าวไกลนะครับชุติมานะ สวัสดีครับสวัสดีครับเบอร์5ก้าวไกลนะ สวัสดีครับสวัสดีครับฝากชุติมาด้วยนะ ผมรังสิมันต์โรม สวัสดีครับฝากชุติมาด้วยนะเบอร์5ก้าวไกลนะครับ
วันนี้พี่น้องประชาชนชาว
ครับ
ชุมพร
ฝากด้วยนะเบอร์5ก้าวไกล
ทำรายได้เป็นอันดับต้นของภาคใต้แต่ยังไม่ได้รับสวัสดิการทั่วหน้าและทั่วถึง ของพี่น้องประชาชนรัฐบาลที่ผ่านมาแจกบัตรคนจน
ฝากด้วยนะชุติมาเบอร์5ก้าวไกลนะครับ
เมื่อจับเรารับขอทาน แจกบัตรคนจนต้องลงทะเบียนในรัฐบาลก้าวไกลเชื่อมั่นว่าการสร้างรัฐบาลรัฐสวัสดิการทั่วหน้าและทั่วถึงต้องไม่ต้อง
อะไรนะครับ โอ้แน่นอนแหละครับการเมืองนี้ เขาพัดหน้าฟ้า
ประชาชนต้องไม่ประจานความจนให้คนอื่นจะได้เงินจากรัฐบาลแต่มันเป็นสิทธิควรจะได้รับ
พัดด้วย แบบ
เทียมกันทุกคน
ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะตัวดำตัวขาวรวย
พักนี้
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ไปคนนี้นี่คนนี้ก็เก่ง
จน ก็ต้องได้สวัสดิการเท่าเทียมกัน3,000 บาททั่วหน้าทั่วถึงไม่ต้องพิสูจน์ความจนไม่ต้องประจานความจนนะคะ
ใช่ แต่ต้องให้เข้ามาให้ได้นะ
โดยการลงทะเบียนนะคะแต่รัฐบาลก้าวไกลสามารถ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะคุณพลดล
ต้องช่วยกันใส่ก่อนเลย
บริหารงบประมาณ
คุณเมย์นะคะคุณหนึ่งฤทัยนะคะคุณ
ให้ข้าวตุ้งกับเขาของเพลงของพี่น้องประชาชน
วรวุฒินะคะคุณ
ได้เลยได้ทันทีนะคะ
อารีวันนะคะคุณพลอยนะคะ
วันนี้พรรคก้าวไกลมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง
ขอบคุณนะคะคุณแก้วนะคะ
แน่นอนค่ะจุดยืนของเราไม่ร่วมแน่นอน
คุณธิดารัตน์นะคะขอบคุณมากนะคะทุกกำลังใจนะ
กับลุงป้อมลุงตูนะคะเพราะไม่สามารถแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างของพี่น้องประชาชนได้ตลอด8 ปีที่ผ่านมาเราไม่กล้าพูดทำต่อทำอยู่ทำต่อไปนะคะ
คะแล้วก็มี FC มารอฟังเยอะมากนะคะขอบคุณนะคะ
วันนี้เราขอโอกาสพรรคก้าวไกลเข้าไปเป็นรัฐบาล
อะไรนะ
ขอโอกาสให้มาถึงคุณเบอร์ 5เป็นตัวแทนคนธรรมดาตัวแทนที่มีความสามารถลูกหลานคนพี่น้องชุมพรเขต
โอเค
3นะคะ
ตกล
เข้าไปสู่ประมาณใหญ่บอกนายให้จน
ง อันนี้ป้าขายใบเท่าไหร่
เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนลองเลือกคนที่ให้เข้าไปดูสักครั้ง
ใบละ ร้อย ถ้าก้าวไกลเป็น
ลอง
ซื้อทำไมเบอร์
รัฐบาล
คนไหนแข่ง
5 คะ
เราจะแก้
มาโดยสภาพ
ใช่ค่ะพรรคก้าวไกล
ปัญหาให้
การ
เบอร์
ป้าเนี่ย
ให้โอกาสพรรค
31นะคะ
สามารถขายลอตเตอรี่ในราคาถูกขึ้น
ก้าวไกลเข้าไป ย่างมาพี่น้องเสีย
เพราะผมรู้อยู่ว่าวันนี้ลอตเตอรี่เนี่ยรับมาไม่เกินเกินราคาอยู่แล้ว
4 ปีเท่านั้น 8 ปีเราอย่างทนได้แค่4 ปีให้โอกาสรัฐบาลก้าวไกลได้พิสูจน์ตัวเองนะคะวันนี้ขอโอกาสที่มาถึงคุณ
ใช่แต่เขาไม่แก้ไง
เข้าไปเป็นผู้แทนของพี่น้องประชาชนคนธรรมดารากหญ้า
อันนี้เดี๋ยวพวกผมเข้าไปเอางี้ ไม่ไปว่ารัฐบาลเขานะ
เข้าใจหัวอกพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดี
แต่ถ้าก้าวไกลเข้าไปเนี่ย
วันนี้มากับรังสิมันต์โรมบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะคะ
ป้าเลือกหนึ่งใบเหมือนเดิมก็ได้แต่ผมแค่แก้ อันนี้สัญญา
นะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะช่วงโปรแกรมช่วงบ่ายถึงเย็นนะคะแล้วก็ช่วงตอน6 โมงเย็นนะคะเราจะมี
ข้อโอกาสเบอร์ 5 ชุติมาชุมคุณนะคะข้อโอกาสเบอร์ 3 ของพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายก
ปราศัยนะคะเป็นปราศัยย่อยนะคะที่ตลาดปากน้ำหลังสวนนะคะหากใครสนใจนะคะหรือ
ภายใต้ตะกร้าของฉันที่สร้างประเด็นนะ ภายใต้ตะกร้าของฉันเอาระบอบประยุทธ์ออกไปจากสังคมไทย
อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะสามารถมา ชมวิสัยทัศน์ของผู้
เอา
เดี๋ยวแก้ปัญหา
สมัครเบอร์ 5
ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีออกไปจากสังคมไทยแก้
ชุมพรเขต 3 และ รังสิมันต์โรมได้ที่
ทำให้ราคา
รัฐธรรมนูญ
ตลาดปากน้ำหลังสวนนะคะตั้งแต่เวลา6 โมง
ที่มันเข้ามาถึงป้าเนี่ยถู กลง
จสรมาจาก
เย็นเป็นต้นไปนะคะสามารถมาก่อนได้เลยนะ
ปกติแล้วกองสลากเนี่ยเขา
วัน
คะ
ขายอยู่
นี้ พรรคก้าวไกลประกาศจุดยืนชัดเจนนะคะ
รับอยู่ทีน่าจะ 60 ถ้าสมมติป้าได้มา
ข้อโอกาสให้พรรคก้าวไกลได้เข้าไปรับใช้พี่น้องประชาชนข้อโอกาสพรรคก้าวไกลได้ไปแสดงศักยภาพในฐานะ
60 แล้วป้าขายได้ 80ป้าได้ใบละ 20
รัฐบาลนะคะตลอด4
8 บาทได้
ปีที่ผ่านมาเราใช้โอกาสในฐานะพรรคฝ่ายค้าน
ป้าอันนี้ ขายใบละ 100ถูกไหม ใบละ 100ใบละ100 ป้าได้มาเท่าไหร่
แก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชน
2 บาทตอนนี้ยืนขายที่
4 ปีที่ผ่านมาเราใช้บทบาทฝ่ายค้านตรวจสอบงบประมาณกว่า
บางที่ 9 บาท
3.3 ล้านล้านบาทให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้แล้วว่า
ก็เดี๋ยวพวกผมจะแก้ที่ตัวให้
รัฐบาลชุดนี้ใช้เงินหมดไปกับอะไร
ไม่ถ้าสมมติไม่มียี่ปั๊ว
แค่ค่าอาหารกลางวันเด็กนักเรียนเพิ่มขึ้นมาแค่บาทเดียวนะคะการรักษาพยาบาลงบประมาณไม่เคยเพิ่มขึ้นแต่งบกองทัพเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปี
รับตรงเลย ดีไหม ใช่จริงๆเนี่ยถ้าเกิด
ถ้าว่าเราจะเอา เรือดำน้ำที่ไม่มีเครื่องยนต์ไปรบกับไทยในวันนี้
ถ้าไม่มีโควต้าทุกคนจะรับแล้วก็ขาย
ถ้าว่าเราจะเอา
ต่างคนต่างขายจบ
เรือดำน้ำที่ไม่มีเครื่องยนต์ไปรบกับไทยในวันนี้
แล้วป้าก็ขายเนี่ยรับมา 60 เลย
นวัตกรรมยุคใหม่ก็ไม่ได้สู้การยกคนขึ้นบกแล้วนะคะเขาสู้ด้วยระบบ
ขาย กำไร 20รับตรงจากกองสลาก ดีไหม
เทคโนโลยีที่ก้าวหน้านะคะในการสู้รบวันนี้รัฐบาลภายใต้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใช้งบประมาณและการซื้ออาวุธการซื้อเครื่องบินรบ
คาดไหม คาดนะ ได้แต่ฝากกว่านี้หน่อย
มากกว่าการจัดทำและสวัสดิการให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนรากหญ้านะคะแต่ต้องบัตรคนจนออกให้
อาจจะ ก็เลยได้ไหม คาดนะ
ผมไม่มาต่อหน้านะคะพี่น้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้พรรคก้าวไกลโกนะพี่น้องประชาชนทุกท่าน
ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ชุติมาเข้ามา อาซาเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชน
ได้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
รบหน้าแรกไอ้ต้นนะคะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะขอบคุณนะครับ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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ อยากซื้อกฎหมาย
14 พฤษภาคมนี้นะคะ จ่ายไปปากกาเอาปากกาไปเลยที่ขัดกันแน่นที่เบอร์5มาทุกมาที่ข้าพเจ้าเอาระบบประยุทธ์ออกไปใช้สังคมไทย
มี 46 ไหมเนี่ย 46นี่
จ่ายไปปากกาที่แน่นเบอร์31ของพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี8 ปีที่ผ่านมาอนาคตลูกหลานเสียไปผ่านมาที่ประเทศไทยซอยตั้งลงรอบลงทุกวัน8 ปีที่ผ่านมาที่ประชาชนคนไทยต้องประกาศตัวเองว่าฉันจนฉันจนจึงได้บัตรคนจนพ่อกันที่กับระบบประยุทธ์ที่8
สี่ใบเลยเหรอ
ปีที่ระบบคนจนวันนี้พรรคก้าวไกลเพื่อโอกาสให้พิธา
โอเค ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เป็นนายกรัฐมนตรีเราไม่ต้อง
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ประกาศความจนให้รัฐบาลต้องรู้แต่ภาษีถูกบาทถูกตัง
ฝากด้วยนะ มาด้วยกัน
ต้องกลับมาสู้พี่น้องประชาชนต้องกลับมาเป็นระบบให้พี่น้องประชาชนโดยไม่ต้องประกาศความจนของตนเองแต่ถ้าเป็นสิทธิหน้าที่ของรัฐบาลภายใต้รัฐธรรมนูญที่ต้องดูแลคนไทย ตัวหน้าตัวตึงวันนี้ชุติมา คุณ
ฝากด้วยนะ
ผู้ยิ่งยิ่งแรง
ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ
คนเดียวในแค่ข้าก็อาสามาเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนเข้าไปตรวจสอบงบประมาณให้พี่น้องประชาชนทุกบาททุกสตางค์วันนี้
ไม่ได้เกินนี่
ได้งบประมาณสร้างถนน
เกินนี่ร้อยนี่
3,900 ล้านกว่าบาทในดูถนนที่ชุมพรที่พี่น้องประชาชน1,900
ร้อยนี่
ล้านกว่าบาทไปอยู่ที่ไหนทำไมถนนที่ชุมพรยังเป็นแบบนี้ก็ให้เข้าไปสู้ดอก
ไลฟ์สดในเพจจังหวัด
อ๋อ
หน้า
โอเค
ก็ให้ชุติมาเข้าไปสู้เพื่อพี่น้องประชาชน
ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ
ก็ให้ชุติมาเข้าไปโหวตส่งทิมพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี วันนี้มาพร้อมกับรังสิมันต์โรมบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลและผู้อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นทุนจีนสีเทาตัวช้างวันนี้มาเยี่ยมเยือนพี่น้องตลาด พระโต๊ะนะคะ ข้อฝากด้วยนะคะ
อยู่ในพื้นที่ลำบากก็เกี่ยวกับบุคลากรทางการศึกษาครับตอนนี้ถ้าว่าแต่ละโรงในพื้นที่ลำบากเลยนะผมอยู่ขอ อยู่โรงเรียนขอ ซึ่งก็ครูไม่เพียง
สวัสดีครับขอฝากด้วยนะครับขอฝากพี่น้องชาวปะโต๊ะทุกท่านด้วยนะครับขอฝากชุติมาชุมขุนและขอโอกาสนะครับให้กับ
เด็ก ซึ่งก็เกี่ยวกับเอกสารเนี่ยการประเมิน ถ้าว่าครูต้องใช้เวลาในการทำเอกสารหรือมากกว่าการสอน
หญิงแกร่งคนนี้นะครับชุติมาชุมขุนเบอร์
ซึ่งผมก็ย้ายแก้ตรงนี้ไม่เป็นนะ
5และชุติมาชุมขุนนี่แหละครับจะเป็นผู้เปลี่ยนแปลงและชุติมาชุมขุนคนนี้จะทำให้ชุมพรไม่เหมือนเดิมครับ
ย้ายแก้เกี่ยวกับ นโยบายของการศึกษา คือให้ครู เน้นการสอนมากกว่าการทำ พอทุกวันเนี่ยเวลาสอนแทบจะไม่มีเลย
พ่อแม่พี่น้องครับ 8 ปีที่ผ่านมาเราพอกันแล้วนะครับ8 ปีที่ผ่านมาเราพอกันทีกับรัฐบาลจาก
เอกสารสำหรับนักเรียนเพื่อสอนหรือเอกสารแบบเนี้ย
เป็น
ทหารจำแรง
ของโรงเรียน
เอกสาร
วันนี้เรามีพรรคทหารจำแรงที่เรายืนยันว่าพรรคก้าว
งานพัสดุงานการเงินงาน
ขอบคุณนะ
ไกลไม่
บริหาร
คะ
จับ
ทั่วไป
ขอบคุณ
มือและ
ในแต่ละ
กำลังใจนะคะคุณ
ไม่ร่วมสังกรรมการเมืองด้วย
ใช่ครับ
สุทธิดานะ
คืออย่างเนี้ยมาสมอยู่กับการทำเอกสาร
แน่ๆ คือพรรค รวมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐนี่คือจุดยืนที่ชัดเจนของพรรคก้าวไกล
ก็คือไม่เกี่ยวกับการสอน แต่ถามว่า ครูมีเวลาเตรียมแผนการสอนไหม
พ่อแม่พี่น้องครับลองคิดทบทวนให้ดีอีกครั้ง
เตรียมสื่อการสอนไหมไม่เลย มันจะต้องมามั่วอยู่กับ
วันนี้8ปีแล้วครับจนอีกเหลือเวลาอีกไม่ถึง2 สัปดาห์ 2 สัปดาห์แล้วครับ
เอกสารทางเกี่ยวกับ ธุรกรรมทางโรงเรียน ที่จะส่งเขตโน่นนี่นั่นประชุม
อีกไม่ถึง2 สัปดาห์เท่านั้นเรากำลังเข้าไปกำหนดอนาคตตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
เยอะแยะ แล้วก็การประชุมแต่ละปีประชุมตลอด แทนที่จะให้ผอ.
14 พฤษภาคมนี้วันเข้าคูหาเลือกตั้งครับเรามาร่วมกันส่ง
ใช่ไหมครับ ครูก็จะไม่มีเวลาที่จะไปสอนเด็กว่า
เน็ต
คือ
สัญญาณเตือน
มีการติดขัด
ไม่ได้อยู่กับเด็ก
ส่งใบเตือนถึง
นิดนึงนะคะแต่แอดมิน
พอถึงเวลา
รัฐบาลที่ผ่าน
ยังไลฟ์สดอยู่
ปั๊บ
มาและ
ตลอดนะ
ครูให้ไปงานเด็ก
ส่งใบเตือนถึงบรรดา
คะ
ให้ไปงานเด็กและครูก็
เผด็จการซึ่งอยู่ในคราบของพรรคทหารจำแรงทั้งหลาย
เหมือนกับทิ้งเด็ก ก็คือต้องไปทำเอกสารเกี่ยวกับพวกการเงินพัสดุ
ว่าเรา ไม่เอาอีกแล้ว เราไม่เอาการเมืองแบบเดิมๆที่มุ่งอำนาจ
อะไรพวกนี้ ตรงนี้ปัญหา
จริงๆเรื่องนี้
เราต้องเอาทหารออกจากการเมืองนำทหารไปอยู่ในจุดเดิมที่เขาควรอยู่นั่นคือพิทักษ์รักษาประโยชน์ของชาติไม่ใช่มันเมือง
เราเป็นหนึ่งในนโยบายของเราเลย เรามีความตั้งใจว่าเราจะคืน ครูเข้าสู่ห้องเรียนนี่แหละ ลดภาระไองาน
วันนี้พ่อแม่พี่น้องครับ
ที่ไม่จำเป็นทั้งหลาย
ก็ผมเป็นครูมา 15ปี
การเลือกตั้งแบบไหนที่เรามีสว
ถามว่าเวลาที่ให้เด็กมันน้อย
250 คนสามารถโหวตเลือกนายกได้เรามีสวจากการแต่งตั้ง
คือเราต้องมาเนี่ย ผมต้องมานั่งทำเอกสารพวกนี้
ที่ไม่ได้มาจากเจตจำนงของประชาชน
มันน้อยมากที่เราจะได้อยู่กับเด็ก ต้องมามัวกับเอกสาร
วันนี้พรรคก้าวที่ครับวันนี้พรรคก้าวไกลมาพร้อมรังสิมันต์
รับไปตรงกัน เราเห็นปัญหา
เป็นนโยบาย
โรมสส
เดียวกัน
ของเรา
บัญชีรายชื่อ
เป็นหนึ่งในนโยบายของเราอยู่แล้ว
ชายหนุ่มผู้อาถรรพ์และกล้าหาญมากกว่าสสคนใดๆในสภาที่ผ่านมา
พี่ลองเข้าไปอ่านในเพจได้เลยนะคะ พี่ลองเข้าไปอ่านในเพจได้เลย
เรามีสสคุณภาพน้อยเกินไปครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อยากให้แก้ตรงนี้เพื่อ ให้เด็กมี การศึกษาที่ดี
พรรคก้าวไกลเรามีสสที่คุณภาพ
เราแก้อยู่แล้วค่ะการศึกษาเป็น
ถ้า
น้อยเกินไป
เรื่องหนึ่งที่สำคัญ
ครูมีเวลาให้กับเด็กการศึกษาของเด็กมันก็จะ
เรามีสสแบบรังสิมันต์โรมน้อยไปเรามีส
พัฒนาได้
พัฒนาดี
สแบบคุณอินชัยสวัสดิ์น้อยไปเรามีสสที่คุณภาพอย่างคุณ
เรื่องนี้ตรงกันครับพี่ มั่นใจได้ ขอบคุณครับ
มั่นใจว่าเราแก้แน่นอนค่ะ
วิโรจน์ลักขณาอดิศรน้อยไปครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
พี่ลองเข้าอ่านนโยบายดูนะคะ
ขอให้พี่น้องทุกท่านครับ 14 พฤษภาจับปากกาเข้าคูหา
ให้พิธาเป็นนายกนี่ แก้ได้หมดจริงๆ
กาชุติมาชุมขุนส่งชุติมาไปเป็นสสเขตของท่าน
ผมเห็นเวทีเห็นเมื่อวานนี่โอ้โห คนเยอะมากเลย
ผมว่า
ให้เป็นสสที่เข้าไปติดตามและทวงถามงบประมาณซึ่งหายไปเข้าไปเป็นกล้าสู้กล้าชนกับ
ประเทศชาติมันจะพัฒนาได้มันมาจากการพัฒนาเด็ก
ขอบคุณนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
บ้านใหญ่ชุมพร วันนี้ชุมพรไม่มีเจ้าของวันนี้คนชุมพรเราต้องกล้าที่จะยืนหยัดว่าชุมพรนั้นไม่มีเจ้าของชุติมาชุมขุนคือหญิงแกร่งคนเดียวที่กล้าท้าชนกับบรรดาบ้านใหญ่ในเขตนี้ วันนี้พร้อมแล้วครับวันนี้ท่านมีผู้แทนที่พร้อมจะชนกับ ตัวแทนของนักการเมืองเก่าวันนี้ชุมพรคือประตูสู่ภาคใต้แต่เราจะต้องร่วมกันปิดประตูการเมืองเก่า
มาแล้ว
ต้องเปิดประตูการเมืองไทยใหม่ ให้กับชุมพรครับ
ค่ะเราเจอกันนะคะที่
หลังสวนเดี๋ยวไปกินเดี๋ยวนัดกับเมย์ก่อน
เจอกันที่หลังสวนใช่ไหมคะผู้สมัครตอนนี้มีคนดูอยู่32คนนะคะ
เจอกันหลังสวนตลาดปากน้ำหลังสวนนะคะแล้วก็งานเทศกาลอาหารปิ้งย่างเมืองหลังสวนนะคะพบกับรังสิมันต์โรมบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะพบกับสมโชติมีชนะบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลชุติมาคชพันธ์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะคะแล้วก็ชุติมาชุมขุนผู้สมัครสสชุมพรเขตค่ะอย่าลืมนะคะ 16 นาฬิกาเป็นต้นไปเจอกันปากน้ำหลังสวนชุมพรขอบคุณค่ะ